เรียนเชิญท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับ ขณะนี้ท่านประธานท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชิญ ท่านประธานกรรมการคณะกรรมการครุสภา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง กราบพระท่านอรฤดีภูลศรีครับขอกราบเรียนเชิญครับ
นมัสการพระเดชพระคุณเจ้า กราบเรียน ท่านผู้อำนวยการครุสภาเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองที่เคารพ กระผมในนามของคณะกรรมการดำเนินการ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาเปิดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมในวันนี้ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เป็นโครงการที่ครุสภา ร่วมกับครุสภาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา และเพื่อพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้ประพฤติปฏิบัติด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา มีกำหนดระยะเวลา สาม วัน คือตั้งแต่วันที่ วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ้าวาดวัดจากแดง ให้ความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ดำเนินโครงการณ วัดจากแดง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ การดำเนินการในโครงการนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ประกอบด้วย ผู้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษา จากโรงเรียนในสังกัด เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง จากโรงเรียนมัธยมที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางพลีบางบ่อและอำเภอบางเสาธง จากสังกัดวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ จากสังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและอัธยาศัยอำเภอบางพลีบางบ่อและอำเภอบางเสาธง จากสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเทศบาลตำบลบางพลี คณะวิทยากรฝ่ายสงฆ์ ได้กราบนิมนต์ พระมหาประนอมธรรมาลังกาโล รองเจ้าวาดวัดจากแดงและคณะเป็นพระวิทยากร สำหรับฝ่ายฆราวาสนั้นได้รับเกียรติจากท่านดร.กัมปนาทวัชระธนาคมผู้อำนวยการโรงเรียน ชุมชนอนุบาลบางบ่อ ท่าน ผู้อำนวยการอัธนสารพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีวรีน้อย ท่านศึกษาเทศกันทพัฒน์พันนสุขศรี ศึกษาเทศชำนาญการพิเศษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านเจ้าอาวาสวัดจากแดง ท่านมหาประนอม ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ท่านคณะ กรรมการครุสภาเขตพื้นที่ ท่านคณะวิทยากรแล้วก็ผู้เข้า ร่วม โครงการ เสริมสร้างคุณธรรมทุกท่านนะคะฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้นะคะ ตามที่ท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะได้กล่าวรายงานนะคะไปแล้วว่าจะเห็นได้ว่าโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระ ผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินนะคะและเพื่อพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาให้ ประพฤติปฏิบัติตนนะคะทางด้านคุณธรรมจริยธรรม นะคะของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะเพราะว่าครูเป็นอาชีพที่สังคมเนี่ยมีความคาดหวังนะคะว่าจะให้เป็นต้นแบบทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะและเป็นผู้ที่ ยึดหลักศีลธรรมในการครองตนนะคะแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติตนตาม จรรยาบรรณของวิชาชีพก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินโครงการนะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะคะจึงขอเปิดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาค่ะ
ค่ะในลำดับแรก ขอเรียนเชิญทุกท่านได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะก่อนนะคะ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมะ กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะว่าตามค่ะ ผู้ชายใช้คำว่าเอเตมะยังพันเตนะคะผู้หญิงใช้คำว่าเอตามะยังพันเตค่ะว่าตามนะคะ เอตามะยังพันเต
เอตามะยังพันเต
สุจิระปริปรินิพุตตัมปิตัง ภัคควันตัง สรณังคัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆันจะ พุทธมามกาติโน ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นสรณะที่ระลึกนับถือ ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตน
ผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตน
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลแปดค่ะติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ตัวแทนถวายพานค่ะ ผู้ชายถวายก่อนค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พรหมจริยา ภายใต้พระสมันตมหาประธานเจดีย์แห่งนี้ นับว่าเป็น กุศล ที่น่าอนุโมทนา ทั้งหลายที่ได้มาปรารภ การที่จะ ให้มีคุณธรรม ศีลธรรม แพร่เข้าไปสู่จิตใจของมวลชน เพราะฉะนั้นสังคมจะ อยู่รอดจะร่มเย็นเป็นสุขได้ก็ด้วย ครูเป็นผู้ปลูกฝังคุณธรรมศีลธรรม ให้แก่บุคคล ในทุกสาขาอาชีพเหล่านั้น เราก็จะอยู่ในสังคมอย่างร่มเย็นเป็นสุข และมีสถาบัน ที่รวมกันเป็นชาติ ก็คือศาสนาและพระมหากษัตริย์ ถ้าเราไม่มีสถาบันศาสนาไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ความเป็นชาติของเราก็ ไม่มีหลักการ ไม่มีศีลธรรมไม่มีคุณธรรม ก็จะ เกิดภัยพิบัติ ท่านจึง ว่าชาติใด ไร้คุณธรรม ชาตินั้นบรรลัยแน่นอน
ค่ะและขอเรียนเชิญรับของที่ระลึกจากหลวงพ่อด้วยค่ะ สาธุค่ะ ค่ะญาติโยมที่คุณครูที่ได้รับการอบรมครั้งนั้นค่ะ ครั้งนี้ก็ก็ทำบุญนะคะโดยการบอกกล่าวเพื่อนๆให้ให้มาเข้ารับการอบรมที่นี่ค่ะท่านที่บอกบุญแล้วก็ชวนเพื่อนมาได้ก็ถือว่าท่านได้สร้างบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระอาจารย์ค่ะ ขอ กราบนิมนต์พระอาจารย์จะบรรยายในหัวข้อศาสนากับวิถีชีวิตครูค่ะขอกราบนิมนต์ค่ะ
ก็ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ ญาติโยมสาธุชนที่เป็นผอ.โรงเรียนผู้ช่วยครูโรงเรียนทุกโรงเรียน ที่เข้ามาร่วมรับการอบรม ในโครงการ คุณธรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนะจรรยาบรรณ ของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน นะอาตมาก็ รู้สึกดีใจนะที่ญาติโยม ได้ให้เกียรติวัดจากแดงจริงๆวัดจากแดงเป็นวัดเล็กๆนะภาษาชาวบ้านก็บอกว่าเป็นวัดโนเนมนะยังไม่มีชื่อเสียงอะไรมากนะเป็นวัดเล็กๆตอนนี้ภายในวัด พระที่อยู่ประจำจริงๆ เหลืออยู่ สามสี่ รูปที่โยมเห็นเยอะๆนะก็คือพระที่บวช บวชในโครงการ อบรมพระใหม่ บวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา บวชเข้ามาแล้วก็อบรมเช้าบ่ายค่ำนะก็จะมีพระบวชใหม่แต่พระเก่านี่ปิดเทอมพอปิดเทอมแล้ว ก็พระเก่าๆที่จะ ปฏิบัติงานหรือจะทำงานเนี่ยก็มีน้อยนะก็คือปิดเทอมแล้วไม่ใช่พระหยุดนะไปจัด
พร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะคะอิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชะนัง อุทกังวรัง พุทธสะปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยโภชนาอาหารและน้ำนี้ ค่ะก็จบครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะว่าตามนะคะเสสังมังครังยาจามิ
เสสังมังครังยาจามิ
ข้าพเจ้าได้บูชาแล้ว
ข้าพเจ้าได้บูชาแล้ว
ขออนุญาตรับประทาน
ขออนุญาตรับประทาน
สิ่งที่เหลืออันเป็นมงคลนี้
สิ่งที่เหลืออันเป็นมงคลนี้
อาหารและน้ำนี้
อาหารและน้ำนี้
ข้าพเจ้าจะรับประทาน
ข้าพเจ้าจะรับประทาน
เพื่อระงับความหิว
เพื่อระงับความหิว
บำรุงร่างกายให้แข็งแรง
บำรุงร่างกายให้แข็งแรง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ได้มีชีวิตอยู่
ได้มีชีวิตอยู่
กระทำความดี
กระทำความดี
ปฏิบัติธรรมะ
ปฏิบัติธรรมะ
ข้าพเจ้าจะไม่รับประทาน
ข้าพเจ้าจะไม่รับประทาน
เพื่อบำรุงกิเลส
เพื่อบำรุงกิเลส
ตัณหา
ตัณหา
แต่อย่างใด
แต่อย่างใด
ขอให้ท่านผู้บริจาค
ขอให้ท่านผู้บริจาค
และผู้บริการทุกท่าน
และผู้บริการทุกท่าน
จงมีอายุ
จงมีอายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากโรคภัย
อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด
อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด
ค่ะต้องขอสาธุกันทุกท่านค่ะค่ะขอให้รับประทานอาหารอย่างมีสตินะคะ